โอ้น่าไปเกิดยุคนั้นเนาะ หรือไม่ก็ยืดอายุยุคนี้ ไปสู่ยุคนั้น หรือย่อยุคนั้นมาสู่ยุคนี้ เชื่อมสองยุคเข้าด้วยกัน มันก็มีได้หลายวิธีนะ ถ้าเราอยากจะเชื่อมสองยุค เป็นยุคเดียวกัน ต้องฟื้นฟูศีลธรรมโลก ให้ชาวโลก หวนกลับมาสู่ศีลธรรม สากล ของท่านผู้รู้แจ้งเห็นแจ้ง แทงตลอดในธรรมทั้งปวงนี่เลยจ้ะ พอย้อนกลับมาตรงนี้ได้ จิตใจของมนุษย์จะสูงส่ง บุญเก่าของแต่ละคนในโลกก็จะได้ช่อง พอได้ช่องส่งผลนี่โลกจะเปลี่ยนแปลงเลย ตั้งแต่แผ่นดินเนี่ยมันจะมารวมกันเนาะตอนนี้แผ่นดินกระจายกันนะ เออ แผ่นดินจะ มารวมกันโอ้ดีจัง แล้วก็อะไรต่ออะไรต่างๆเยอะแยะ ดี มนุษย์ไม่ต้องทำมาหากินเลย นี่จ้ะกำลังบุญของทุกๆคนมารวมกัน เหมือนเวอร์ชั่นสองนะ นี่นะเอาลองฟังดูสิ แผ่นดินจะมารวมกันเลยทุกๆทวีป รวมกันโอ้ เป็นผืนเดียวกันนี่นะเพราะใจทุกดวงรวมกัน เป็นผู้มีศีลมีธรรม อบายมุขอะไรต่างๆจะไม่มีเลยจ้ะ สิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อการมีศีลธรรมของ มวลมนุษยชาติในยุคของพระศรีอริยเมตไตร ไม่มีไม่มี นี่พวกอบายมุขสิ่งไม่ดีอะไรต่างๆเรารู้โน้ตฮาวอย่างนี้แล้วเราก็ทำยุคนี้ซะสิ อ่าเห็นไหมจ๊ะ นี่ไงจะได้สร้างแรงดึงดูดให้แผ่นดินมารวมกันได้ เออโลกกลัวไม่เล็กโลกก็เปลี่ยนใหม่ นี่นะว้าวดูดขึ้นมาเลย โอ้ คงดีเนาะ อืม ดีกาสักองค์สิ <laughs> นี่นะ พระโพธิสัตว์ผู้ปรารถนาที่จะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต จะต้องบำเพ็ญบารมีทั้งสิบทัศ ให้ครบถ้วนและเต็มเปี่ยมทุกประการ ซึ่งบารมีแต่ละประการนั้นก็มีรายละเอียดดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง ทานบารมีหมายถึงการให้การบริจาคหรือการสละสิ่งของต่างๆตนเอง ให้แก่ผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ซึ่งทานบารมีนี้เป็นบารมีอันดับแรก ที่พระโพธิสัตว์จะต้องบำเพ็ญก่อนบารมีประการอื่นๆ นี่นะจ๊ะต้อง บริจาคก่อน ต้องให้กัน พอให้มาบุญเกิดขึ้น เราก็จะได้เนอะ ทั้งนี้เป็นเพราะพระโพธิสัตว์เป็นผู้มีมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่ ในการที่จะนำพาตนเองและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้หลุดพ้นจากห้วงวัฏสงสารแห่งความทุกข์ ไปสู่ฝั่งพระนิพพานอันเป็นบรมสุข ดังนั้นท่านจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีหมู่คณะ ที่จะมาช่วยกันทำภารกิจอันสำคัญนี้ให้สำเร็จให้ได้ และด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ท่านต้องสั่งสมทุน หรือเสบียงที่จะมาหล่อเลี้ยงท่านตนเองและหมู่คณะ ให้สามารถสร้างบารมีและก็ทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาได้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง ต้องมีเสบียงนี่เนาะ ต้องมีเสบียง เพราะฉะนั้นเนี่ยพระโพธิสัตว์ทุกท่านจึงเริ่มต้นการสร้างบารมี แต่การบำเพ็ญทานบารมีเป็นอันดับแรก เพื่อที่ท่านจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลากับการ แสวงหาปัจจัยสี่ อีกทั้งยังทำให้ท่านสามารถที่จะบำเพ็ญ บารมีประการอื่นๆได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น
ครับ
คือพอบริจาค บุญเกิดขึ้น ก็ยังดึงดูดทรัพย์เข้ามา นี่นะจ๊ะ ทรัพย์ที่ได้มาอย่างง่ายๆ เพื่อที่จะได้เป็น เสบียงสำหรับที่จะบริจาคหรือทำงานต่อไป
ครับ
อย่างนี้เนาะ เอ๊ะถ้าสักวันหนึ่งเกิดมีภูเขาทองโผล่มาทำไงเนี่ย
ดี ดี
ถ้าเกิดโผล่หลังกุฏิเนี่ย
อ้าวดีครับ มานั่งให้หมด
จะมีใครมายึดหรือเปล่าเนาะ
เออ ยึดไม่ได้ ของใครของมัน
ของใครของมันนะ
อ่ายึดไม่ได้
เหมือนกับท่านชฎิลเศรษฐีเห็นไหมจ๊ะ
ใช่
เออไม่มีใครมาจี้มาปล้นเอาไปได้เลย หรือสมบัติของท่านโชติกาเศรษฐี
ใช่
แหวนวงเดียวยังเอาไม่ได้ โอ้โหขนาดพระเจ้าชาติศัตรูมีกำลังนี่ขนาดนั่งยองๆยังโดดไปได้สี่สิบศอก
เออ
ถ้ายืนแปดสิบ
โอ้
โอ้ นั่งยองๆโดดได้ไปยี่สิบเมตรนี่
เออ โอ้
ไม่ธรรมดานะ
ครับ
ยังดึงแหวนออกจากนิ้วไม่ได้
ครับ
พระเสโทเอ๊ะเรียกถูกเปล่านะ เหงื่อออกเนาะถูกครับ นี่ <laughs> เหงื่อออก อ่าเหนื่อยหมดแรงเลย ยังแหวนวงเดียวยังไม่ได้ จนนั่งท่านโชติกะต้อง ถ่ายทอดความรู้บอก โอ้ถ้าข้าพระองค์ไม่ให้ หรือไม่มีความรู้สึกว่าอยากจะให้เนี่ย ไม่มีใครที่จะเอาแหวนวงนี้ไปได้ แต่ถ้าพระองค์อยากได้ข้าพระองค์ก็ถวาย
ครับเออ
แหวนบรืดเออ อย่างนี้เนาะ
ครับ
นอกจากนี้การบำเพ็ญทานบารมียังเป็นการขัดเกลากิเลส โดยการกำจัดความตระหนี่ออกไปจากใจ และสร้างนิสัยรักการให้เป็นชีวิตจิตใจอีกด้วย อืม นี่นะจ๊ะ จะเห็นได้ว่าทานบารมีนี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญ ในการที่จะสร้างบารมีประการอื่นๆได้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง โดยเหตุนี้เองพระโพธิสัตว์ทุกท่านจึงมีอัธยาศัย รักในการบริจาคบริจาคทานอยู่เป็นนิจ โดยไม่ว่าท่านจะถือกำเนิดเกิดเป็นอะไรก็ตาม ท่านก็จะมีใจรักและยินดีในการให้ทานอยู่เสมอ
ครับ
เราเคยดูเป็ดนี่ไง
ใช่
เออปกติมันจะหวงข้าวนะแต่พอบริจาคทานเอาข้าว
ใช่ ปลา
ให้ปลาเนี่ยเออลองดูสิจ๊ะ
ปลา
โอ้โห มอบบริการให้ปลาทุกปลาเลยนะ แล้วก็จากไปด้วยหัวใจผู้ให้ว่ายน้ำ แบบหัวใจ sharing is great นะ
Oh, oh. Imagine that the sun is shining, not only just for me, but for people of the world. We are sharing the sun. Oh, the rain is falling from the sky, not only just for anybody, but for people of the world. We are sharing the rain. People of the world, sharing is great, sharing creates the greatest love of all. Sharing is great, sharing creates the greatest love of all. The greatest love of all.
อืม ซึ่งการบริจาคทานของพระโพธิสัตว์นี้เนี่ย อุปมาเหมือนกับบุคคลที่สามารถ คว่ำหม้อที่มีน้ำอยู่เต็มให้น้ำในหม้อ ไม่เหลือเลยแม้สักหยดหนึ่งได้ฉันใด พระโพธิสัตว์ผู้มีอัธยาศัยรักในการให้ทานเป็นอย่างยิ่ง ก็สามารถที่จะบริจาคได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์อวัยวะหรือแม้กระทั่งเลือดและชีวิตฉันนั้นนี่เนาะ อืม บารมีประการที่สองได้แก่ศีลบารมี ศีลบารมีหมายถึงการรักษากายวาจา ให้สะอาดและบริสุทธิ์ ซึ่งศีลบารมีนี้เป็นบารมีประการที่สอง ที่พระโพธิสัตว์จะต้องบำเพ็ญเป็นลำดับต่อไป ครูไม่ใหญ่ว่าทั้งกายวาจาใจนั่นแหละ ต้องเริ่มมาจากใจนะ ทีนี้เป็นพระการมาเป็นศีลบารมีเป็นการ รักษาความเป็นปกติของมนุษย์เอาไว้ ปกติมนุษย์ที่ใจใสๆเนี่ย ก็จะไม่ฆ่าไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปดไม่ดื่ม สุราเมลัยอะไรต่างๆเหล่านี้นะจ๊ะ การบำเพ็ญศีลบารมีเป็นการรักษาความเป็นปกติของมนุษย์เอาไว้ เพื่อจะได้ใช้อัตภาพของความเป็นมนุษย์นี้ สั่งสมบุญสร้างบารมีได้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง เพราะฉะนั้นเมื่อพระโพธิสัตว์ได้บำเพ็ญทานบารมี ซึ่งเป็นการสั่งสมเสบียงบุญข้ามภพข้ามชาติแล้ว ท่านก็จำเป็นจะต้องรักษาศีลให้สะอาดและบริสุทธิ์ด้วย เพื่อที่ท่านจะได้เกิดวนเวียนอยู่แค่สองภพภูมิเท่านั้น นั่นก็คือ มนุษยภูมิและเทวภูมิ มนุษย์และก็สวรรค์นี้นะจ๊ะ ซึ่งเมื่อท่านละจากโลกนี้ไปแล้วก็จะได้ไปเสวยสุข อยู่ในสุคติโลกสวรรค์ เออเหมือน เหมือนคนที่ตายไปสิบสี่วันเนี่ย บอกไปเห็น ภาพที่ น่ากลัวที่สุดตั้งแต่เกิดมากับภาพที่สวยที่สุด
เออ
เออ เนี่ยเนาะ และเมื่อถึงเวลาสมควรก็จะลงมาเกิดสร้างบารมีต่อบนโลกมนุษย์ ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ท่านสามารถที่จะ สร้างบารมีได้อย่างตลอดต่อเนื่อง ไม่ขาดสายไม่ขาดตอนและไม่ต้องเสียเวลาในการสร้างบารมีไป แต่ถ้าหากรักษาศีลไม่บริสุทธิ์ และได้พลาดพลั้งไปกระทำความผิดเสียแล้ว ก็อาจจะเป็นผลทำให้ต้องพลัดไปเกิดในทุคติภูมิ ซึ่งเป็นภพภูมิของสัตว์นรกเปรตอสุรกายและก็สัตว์เดรัจฉาน ก็จะทำให้ขาดโอกาสในการสร้างบารมีในภพชาตินั้นไป อืม จะเห็นได้ว่าศีลเป็นเสมือนเกราะแก้วคุ้มกันภัย ที่จะทำให้ผู้รักษาไม่ต้องพลัดไปเกิดในทุคติภูมิ และก็ไม่ต้องถูกเบียดเบียนทำร้ายร่างกายชีวิตทรัพย์สิน หรือของอันเป็นที่รัก อันเป็นผลมาจากวิบากกรรมที่ ตนเองได้เคยพลาดพลั้งไปกระทำความผิดเอาไว้ อีกทั้งศีลยังเป็นเหตุให้ได้ความสมบูรณ์พร้อมด้วย รูปสมบัติ คือการมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ และก็มีอายุขัยที่ยืนยาวนาน ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ผู้ รักษาศีลสามารถที่จะสั่งสมบุญสร้างบารมีได้อย่างเต็มที่เต็มกำลังและก็ยาวนานด้วย คือถ้าแข็งแรงอายุยืนรูปงามอย่างนี้นะจ๊ะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ สร้างบารมีก็โอ้สนุกเลย และยิ่งมีทรัพย์ด้วย เพราะทานทำไว้แล้วมาทำศีลข้อที่สองด้วย รวยแต่ป่วยเนี่ยเอาไหม
ไม่เอา
นี่เนาะ แต่จากนี้ศีลจะเป็นเครื่องกลั่นธาตุในตัวเนี่ย ทำให้กายวาจาใจใสสะอาดบริสุทธิ์ แล้วก็มีใจหยุดนิ่งตั้งมั่นเป็นสมาธิได้ง่ายอีกด้วย เป็นสมาธิได้ง่าย คือพอใจมันใสๆแล้วเนี่ย แค่หลับตาเบาๆก็วึดไปเลย เพราะฉะนั้นตลอดทุกภพทุกชาติที่พระโพธิสัตว์ ได้เกิดมาสร้างบารมีท่านก็จะตั้งใจบำเพ็ญ ศีลบารมีด้วยการสมาทานศีลอยู่เป็นวัตระ และก็รักษาศีลให้ บริสุทธิ์บริบูรณ์อยู่เสมอ โดยที่ท่านจะสำรวมระวังไม่ให้ศีลตนเองด่างพร้อย หรือขาดตกบกพร่องเลยแม้แต่น้อย ถึงแม้ว่าท่านจะต้องสละชีวิตเพื่อรักษาศีลของตนเองไว้ก็ตาม ท่านก็ยินยอมและพร้อมที่จะตาย แต่จะไม่ยอมให้ศีลของตนเองต้องขาดไปอย่างแน่นอน นี่หัวใจของพระโพธิสัตว์เป็นอย่างนี้นะจ๊ะ อุปมาเหมือนกับจามรีเนี่ย ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีขนหาง สวยงามมาก มันจึงรักขนหางของตนเองยิ่งกว่าชีวิต อ๋อตัวจามรีเป็นอย่างนี้นะ เพิ่งเคยเห็นนะ ซึ่งถ้าหากขนหางมันไปติด อยู่ที่กอหนาม อ๋อไม่รูปร่างนี้เหรอ มันจะค่อยๆปลดขนหางให้หลุดออกจากกอหนามนั้น ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่วัวนะ ใกล้ๆวัว ไม่ใช่หรือเปล่าจ๊ะเนี่ย อ๋อเลยจ้ะ โดยจะไม่ยอมให้ขนหางตนเองขาด โอ้ ขนาดนั้นเลยเนาะ ยอมที่จะสละชีวิตเพื่อรักษาขนหางของตนไว้ฉันใด พระโพธิสัตว์ก็ยอมที่จะสละชีวิตเพื่อรักษาสิ่งของตนไว้ฉันนั้น
อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย อย่าลืมกันบ้านนะคะ